ในโลกของอุลตร้าแมนเห็นได้ว่ามนุษย์จะสามารถควบคุมสัตว์ประหลาดได้จากเทคโนโลยีของเขาครับหรือไม่ก็อุลตร้าแมนบางตัวเนี่ยสามารถควบคุมสัตว์ประหลาดได้อย่างอุลตร้าแมนคอสมอสแล้วถ้าเกิดว่าสัตว์ประหลาดควบคุมอุลตร้าแมนบ้างล่ะและวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่าสัตว์ประหลาดหรือมนุษย์ต่างดาวบางตัวนั้นก็สามารถควบคุมอุลตร้าแมนทั้ง9ตัวนี้มาแล้วครับอย่างเช่น
อุลตร้าแมนเบเรียลเป็นที่ทราบกันอย่างแน่นอนครับว่าอุลตร้าแมนเบเรียลนั้นเป็นอุลตร้าแมนที่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับอุลตร้าแมนเคนในสงครามดาวอุลตร้าแต่ด้วยความทะเยอทะยานที่มากเกินไปของเขาจึงทำให้เบเรียลไปยุ่งกับพลังงานพลาสมาสปาร์คที่เป็นเสมือนหัวใจของดาวอุลตร้าและถูกเนรเทศออกจากดาวไปหลังจากนั้นเขาก็ได้พเนจรไปเรื่อยๆจนได้พบกับเรบัตมนุษย์ต่างดาวที่สามารถควบคุมสัตว์ประหลาดซึ่งมันได้เห็นความมืดในจิตใจของเบเรียลมันก็เลยสิงร่างซะเลยจนกลายเป็นเบเรียลที่เราเห็นในปัจจุบันครับ
อุลตร้าเซเว่นเห็นได้ว่าเป็นคนที่เรียบร้อยสุขุมรอบคอบเห็นแบบนี้เขาก็เคยโดนสิงร่างเหมือนกันครับในอุลตร้าเซเว่นตอนที่34โดยพวกมนุษย์ต่างดาวได้ควบคุมโรโมชิดันให้กลายร่างเป็นอุลตร้าเซเว่นแล้วออกอาละวาดถล่มบ้านถล่มเมืองครับ แต่พวกมนุษย์ต่างดาวก็ถูกปืนของฟุรุฮาชิยิงเล่นงานครับจนทำให้อุลตร้าเซเว่นมีสติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
อุลตร้าแมนทาโร่ต้องเป็นตอนล่าสุดครับที่อุลตร้าแมนทาโร่ถูกโทรเกียควบคุมจิตใจและเข้าไปปะทะกับลูกชายตัวเองอย่างดุเดือดเลือดพล่าน
让我见识一下把你们联系在一起的光之力量。
แต่ด้วยสายสัมพันธ์กับความรู้สึกของคิโดชินิจิแฮ่ คิโดฮิโรยุกิต่างหากล่ะจึงทำให้อุลตร้าแมนทาโร่ขจัดกิมโดออกไปจากร่างกายของเขาได้ครับ
อุลตร้าแมนไทกะที่คราวนี้ต้องรับมือกับโทเลเกียที่คอยจะทำให้จิตใจของอุลตร้าแมนไทกะสั่นคลอนจนทำให้ความมืดในจิตใจของเขาเข้ายึดร่างของตัวเองครับจนทำให้ไทกะตกสู่ความมืดและถูกโทเลเกียควบคุมและออกอาละวาดทำลายบ้านเมืองจนชิบหายวายวอดหมดแล้วแต่ว่าด้วยจิตใจสายสัมพันธ์พรรคพวกและฮิโรยุกิทำให้ไทกะได้สติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในร่างของไทโซเลียม และอัดโทเลเกียสมอบกระแตตุ๋ยไปเลยครับ
อุลตร้าแมนจิ๊ดเป็นอุลตร้าแมนที่อายุน้อยด้อยประสบการณ์ในช่วงที่เบเรียลมาบุกประชิดตัวจี๊ดจนทำให้ต้องมีการประทะร่างกายกันเล็กน้อยถึงปานกลางจนทำให้ตัวมอมแมมและด้วยความสกปรกนี้เองทำให้เบเรียลเข้าไปควบคุมจิตใจของจิ๊ดจนทำให้เห็นสภาพของอุลตร้าแมนจิ๊ดในดวงตาที่สีแดงและกระทืบซีโร่อย่างมันส้นตีนและด้วยความร่วมมือของไรฮะและพลังของอุลตร้าแมนคิงจนทำให้จี๊ดมีสติอีกครั้งหนึ่งครับและกลายร่างเป็นอุลตร้าแมนจี๊ดรอยัลเมกามาสเตอร์
ข่าวนี้อุลตร้าแมนเอ็กซ์ต้องรับมือกับมนุษย์ต่างดาวซาลันที่มีความเร็วสูงได้เทียบเคียงกับอุลตร้าแมนแม็กเลยครับมาได้เข้ามาทำความรู้จักกับไดจิโดยอ้างตัวเป็นด็อกเตอร์โทมะนักวิจัยที่รู้จักกับพ่อของเขาแล้วทำทีมาช่วยสนับสนุนการพัฒนาไซเบอร์การ์ดครับจนสามารถสร้างเซตอนอาร์เมอร์ได้สำเร็จแต่ทว่าเซตอนอาร์เมอร์นั้นกลับทำให้อุลตร้าแมนเอ็กซ์ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ดังใจนึกแถมยังตกอยู่ในการควบคุมของมันอีกต่างหากซึ่งแผนการทั้งหลายทั้งปวงนี้เป็นกับดักเพื่อกำจัดอุลตร้าแมนแม็กซ์ศัตรูคู่อาฆาตของมัน
อุลตร้าแมนออฟต้องในซีรีส์ออฟออริจินซาก้าเลยครับที่คราวนี้ควีนเบเซลจะทำการปล่อยพิษเข้าร่างกายของอิคุซากามิแต่ว่าออฟกลับมารับแทนครับและทำให้อุลตร้าแมนออฟเกิดอาการเหมือนคนขาดยาแบบนี้เลยครับแต่โชคยังดีนะครับที่จักราจักเลอร์เนี่ยมาช่วยเขาเอาไว้ได้แม่
มันคือเทพผู้พิทักษ์ของเหล่าผีดูดเลือดที่มาแพร่เชื้อไวรัสซึ่งมันมีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปอเมริกาใต้มันจะกัดที่ต้นคอแล้วดูดเอาพลังงานของมนุษย์ไปแล้วมันก็สามารถกัดเข้าไปที่คอของทีก้าจนได้ครับจนทำให้อุลตร้าแมนทีก้าตกเป็นบริวารของมันดูสภาพครับแหม คือมันจะล้มให้ได้
สุดท้ายละกับอุลตร้าแมนซีโร่เป็นที่ทราบแน่นอนครับว่าอุลตร้าแมนซีโร่นั้นเป็นอุลตร้าแมนที่เก่งกาจหาใครเทียบเคียงได้แต่ว่าเขาก็เคยโดนสิงร่างเหมือนกันครับในซีรีส์อุลตร้าซีโร่ไฟท์เขาได้ปะทะกับเบเรียลในร่างวิญญาณจนทำให้เบเรียลหาโอกาสเข้ายึดร่างซีโร่จนกลายเป็นอุลตร้าแมนซีโร่ดาร์กเน็ตและทำการสังหารเพื่อนจนตายห่าไม่เหลือซากแต่ว่าด้วยจิตใจอันกล้าแกร่งของซีโร่จนทำให้ซีโร่ปลดผนึกจิตใจของตนเองและขจัดเบเรียลออกไปจากร่างกายได้พร้อมกับได้ร่างใหม่อย่าง Shining Ultraman Zero ซึ่งมีความสามารถในการย้อนเวลาและทำให้เพื่อนกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่จริงอาจจะมีอุลตร้าแมนบางตัวที่โดนเข้าสิงร่างหรือว่าอะไรก็ตามครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์และ subscribe เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราต่อไปอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ5คนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะให้คุณแจ๊ดเนี่ยกระทืบหน้าทุกคนที่แชร์
กระทืบหน้ามึงก่อนเนี่ยคุณมอส
เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย